สวัสดีค่ะ วันนี้นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม กลุ่มที่สอง ลงชุมชน บ้านดอนมัน ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ในประเด็นความเป็นสังคม การอยู่ร่วมกันกับความเข้มแข็งของชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เดินทางจากวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขามเรียงค่ะ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราก็ได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีกสักพักนะคะ เราก็จะได้เดินทางไปยัง หมู่บ้านที่เราจะศึกษานะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ
อาม่าไปแดงอาม่า นะคะเป็น ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยค่ะ และพนักงานคีย์ข้อมูลนะคะ คุณสุพนี บริหารนาคค่ะ ค่ะ แล้วอีกคนนะคะพี่นิ่มนะคะ คุณสมรเพียงคำนะคะกสอนะคะ ค่ะ แล้วก็
หลังจากที่พวกเราได้ฟังบรรยายพบปะกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านขามเรียง เราได้ถ่ายภาพร่วมกันระหว่างคณะอาจารย์ นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขามเรียง ซึ่งการลงชุมชนในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากปราศจากความอนุเคราะห์จากสาธารณสุขอำเภอกันทรวิชัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านขามเรียง และชุมชนบ้านดอนมันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงชุมชนบ้านดอนมันแล้วนะคะ อีกสักครู่เราก็จะได้พบกับปราชญ์ชาวบ้าน อดิศร เหล่าสะพาน กำนันตำบลขามเรียง ซึ่งเป็นแกนนำหลักในการก่อตั้งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เพราะบางทีก็เราก็จะมีนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะคะทั้ง ในเขตของพวกเรานะคะทั้งในต่างจังหวัดนะคะเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะคะก็จะมีทางชัยภูมิเข้ามาเรียนรู้ที่นี่นะคะก็ จำนวน
ครับ มื้อนี้ครับผมก็ดีใจครับที่ทาง อาจารย์ ทางเรศรี สารคามให้บ้านดอนมันนี่เป็นหม่องสถานที่มาแลกเรียนรู้กันครับมามื้อนี้ครับ ครับผมก็ดีใจครับมามื้อนี้ครับ ก็ก็สิขอ
กันทรหรือเปล่า <laughs> นะมาอยู่กันทรก็ดีนะ กันทรอาจจะผมก็ตอน ครับ ครับก็สืบเนื่องจากที่ท่านอาจารย์คณิษฐานะครับได้ประสานทางสาธารณสุขอำเภอมานะครับว่าอยากจะ
จากการฟังบรรยายของผู้นำชุมชนทำให้นักศึกษาเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น วิธีการแก้ปัญหาและผลสำเร็จที่ตามมา จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้ชุมชนบ้านดอนมัน เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มีความสามัคคี คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองและพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ รวมไปถึงการประสานงานกันกับชุมชนอื่น ๆ ในระดับอำเภอ จังหวัด และระดับประเทศ ซึ่งทำให้เกิดการยอมรับในระดับประเทศทางด้านชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ข้อมูลพื้นฐานตำบลขามเรียง การปกครองมีหนึ่งเทศบาล จำนวน ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ประชากร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน รวมนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครัวเรือนทั้งหมด สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน พื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไร่ ที่อาศัย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ไร่ พื้นที่การเกษตร สองหมื่นสองพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ที่อื่นๆ หกพันห้าร้อยสอง ไร่ พื้นที่ทำนา สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด ไร่ พืชไร่ไม้ผล พืชผัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ จุดสาธิตการเพาะเห็ด นางมณีเสนิราช สิบสี่ หมู่ สิบสาม บ้านดอนมัน ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เพาะเห็ดจำหน่ายดอกและผลิตก้อนเห็ดจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว ปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ไร่นาสวนผสม นายอดิศรเหล่าสะพาน ยี่สิบห้า หมู่ สิบสาม บ้านดอนมัน ตำบลขามเรียง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กิจกรรม ไร่นาสวนผสม หรือเกษตรผสมผสานหลากหลายทางเลือก ลดความเสี่ยงในกิจกรรมทางด้านเกษตรกรค่ะ ในอดีตนะคะ หมู่บ้านดอนมันเคยประสบปัญหาต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาความยากจน ยาเสพติด การทะเลาะวิวาท การพนัน อบายมุข และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือดินเค็มมาก ทำให้ต้นไม้เนี่ยยืนต้นตาย ทำนาเกลือก็ไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลห้ามไว้ จะทำให้ระบบนิเวศเสียหาย แล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติสำหรับอุปโภคบริโภคก็ไร้ความหวัง เพราะว่าไม่มีห้วยคลองบึงให้ขุดรอก วัวควายนะคะผอมโซเพราะว่าขาดอาหาร หลังจากที่กำนันอดิศรได้เข้ารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนบ้านดอนมัน จึงได้เสนอแนวคิดในการปลูกเพาะความคิดให้กับคนในชุมชน โดยเริ่มจากการแก้ปัญหาความยากจนและหนี้สินของชาวบ้าน ซึ่งกำนันอดิศรได้มีนโยบายให้คนในชุมชนบ้านดอนมันทำบันทึกรายรับรายจ่ายตามสภาพความเป็นจริง เพื่อที่จะได้รู้ที่มาของรายจ่ายและรายรับ ทำให้คนในชุมชนได้มีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด โดยการสำรวจรายรับรายจ่ายของคนในชุมชน กำนันอดิศรพบว่าครอบครัวของคนในชุมชนมีค่าใช้จ่ายจากการเล่นการพนัน การซื้อเหล้าเบียร์ เป็นจำนวนเงินประมาณ เจ็ดพัน บาท และมีค่าใช้จ่ายในการซื้อกินเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นต่อหนึ่งครอบครัว ซึ่งกำนันบอกว่ามันสิบ่เป็นทุกข์เป็นหนี้เป็นสินได้จั่งใด จากนั้นกำนันอดิศรก็จะได้เล่าว่านะคะ มีนโยบายในการงดอบายมุขในงานบุญ งานบวช งานศพ และงานต่างๆในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะมีคนชั้นผู้ใหญ่ขนาดไหน มาขอกำนันอดิศรก็ไม่อนุญาต นอกจากนโยบายการงดอบายมุขแล้ว กำนันอดิศรก็มีแนวคิดที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาให้คนในชุมชนปรับใช้ในชีวิต โดยเริ่มตั้งแต่การเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงพืช และทำไร่นาสวนผสม ซึ่งต่อมาก็ทำให้ชาวบ้านลดภาระค่าใช้จ่าย และมีเงินเก็บมากขึ้น และกำนันยังบอกอีกว่าระบบการปกครองของคนในชุมชน หากคนในชุมชนทำผิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับอบายมุขและการทะเลาะวิวาท กำนันไม่ให้มีการทำสินไหม แต่จะให้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันแค่ครั้งเดียว ในปัจจุบันชุมชนบ้านดอนมันกลายเป็นชุมชนต้นแบบของหลายๆหมู่บ้าน ทั้งเรื่องการปกครอง ความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ในเรื่องการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และได้จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยกำนันอดิศรก็ได้ให้เหตุผลที่นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารชุมชน เป็นเพราะ เป็นพระราชดำริของในหลวง ซึ่งในหลวงก็คือผู้ที่กำนันอดิศรเคารพและบูชาไว้เหนือหัว จึงได้นำเอาคำสอนของพระองค์มาใช้จนทำให้ชุมชนบ้านดอนมัน มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในชุมชนที่ดีขึ้น โดยฐานแรกนะคะที่เราเข้าไปพบคือฐานการเพาะเห็ดในโรงเรือน มีก้อนเห็ดที่รอการนึ่งอยู่สามชนิด คือเห็ดขอนขาว เห็ดขอนดำ และเห็ดนางฟ้า โดยวิทยากรได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเพาะเห็ดในโรงเรือนกับพวกเราดังนี้ หนึ่ง สร้างโรงเรือน สี่คูณสิบสอง เมตร บรรจุได้ หกพันสี่ร้อย ก้อน สอง บรรจุส่วนผสมเพื่ออัดก้อน โดยส่วนผสมที่อัดก้อนนะคะ จะมี หนึ่ง ขี้เลื่อยยางพารา หนึ่งร้อย กิโลกรัม สอง ดีเกลือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม สาม ภูไม้ สาม กิโลกรัม สี่ ปูนขาว สาม กิโลกรัม ห้า ยิปซัม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม หก รำอ่อน สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัม เจ็ด น้ำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอหมาดๆ ข้อสามนะคะ ปรุงส่วนผสมให้เข้ากัน บรรจุในถุงพลาสติกสำหรับเพาะเห็ดโดยเฉพาะ อัดให้แน่นประมาณ เก้า ขีดต่อถุง ข้อสี่ นำมาฆ่าเชื้อเป็นเวลา สาม ชั่วโมง แล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นนำมาบ่มเป็นเวลา สามสิบ วัน อันนี้ใช้สำหรับเห็ดขอนขาวแล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ ข้อห้า เมื่อเชื้อเดินเต็มถุงนะคะ นำเข้าโรงเรือน ข้อหก แกะสำลีปากถุงออก รดน้ำให้ชุ่ม ปิดโรงเรือน ข้อเจ็ด หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ เก็บดอกได้ เก็บสามครั้งต่อวันนะคะ ก็คือเช้า กลางวัน แล้วก็เย็น ข้อแปดนะคะ หลังเก็บดอกเห็ดทุกครั้งให้รดน้ำให้ชุ่ม หากฝนตกความชื้นสูงก็ไม่ต้องรดนะคะ ข้อเก้า ราคาขายกิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ ข้อสิบ หากผลผลิตออกมากสามารถแปรรูปเป็นแหนมเห็ดเพื่อถนอมอาหารแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้นะคะ จากการศึกษาโรงเพาะเห็ดในโรงเรือน ฐานต่อมานะคะเราก็ได้ไปศึกษาการเลี้ยงไก่งวงนะคะ ซึ่งเป็นไก่เศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคาม ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่งวงดังนี้ หนึ่ง สร้างโรงเรือนแบบกักบริเวณ ภายในมีรางฟักไข่ รางน้ำและรางอาหาร สอง ปล่อยพ่อพันธุ์ในอัตราพ่อพันธุ์หนึ่งตัวต่อแม่พันธุ์ห้าตัว สาม ให้แม่ไก่ฟักไข่เอง สี่ หลังจากที่ฟักออกมาเป็นตัวแล้วนำลูกไก่มาอนุบาลและกกบนตู้กกเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ ข้อ ห้า เลี้ยงต่ออีกหนึ่งเดือนโดยไม่ต้องใช้ไฟกก ข้อ หก ครบกำหนดหนึ่งเดือน ปล่อยเลี้ยงลงดินหนึ่งเดือน ข้อ เจ็ด หลังจากนั้นเลี้ยงอีก สี่ถึงหก เดือนจับขายได้ จะได้น้ำหนักตัวผู้ ห้าถึงแปด กิโลกรัม ส่วนตัวเมียประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม ข้อ แปด อาหารและการให้อาหารสำหรับอายุหนึ่งเดือนให้อาหารไก่เล็ก อายุสองเดือนให้อาหารไก่เล็กหนึ่งกิโลกรัม รำ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ปลายข้าว ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม และหญ้าบดวางไว้ให้ดินด้วย อายุสามเดือนขึ้นไปให้อาหารไก่สิบกิโลกรัม รำ สิบห้า กิโลกรัม ข้าวเปลือก ห้า กิโลกรัม หญ้า สิบห้า กิโลกรัม หมักยีสต์ ยี่สิบ กิโลกรัม ผสมให้เข้ากัน เก้า ราคาขายลูกไก่อายุสองเดือนตัวละสองร้อยบาท ไก่มีชีวิตกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชำแหละส่งร้านคิวช็อปมหาสารคาม กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท สถานีต่อไปนะคะคือสถานีเลี้ยงปลาค่ะ ซึ่งปลาที่เลี้ยงก็คือปลาดุกนะคะ ปลาดุกแต่ละรุ่นเนี่ยจะเลี้ยง สองพัน ตัว ราคาขายกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท กิโลกรัมละ หก ตัวนะคะ
ในบ่อก็มีปลาย้ายบ้านให้น้องๆคณะนั่นไปแล้วว่าเอาคณะนี้มา อันนี้ปลานี่พร้อมที่จะจับกินได้แต่ว่าปลาในบ่อนี่ก็ เดี๋ยว
สถานีต่อไปคือสถานีพืชผักค่ะ โดยวิทยากรบอกว่าจะปลูกพืชผักแบบผสมผสานหลายชนิด ซึ่งเป็นพืชที่สามารถรับประทานได้นะคะ เช่น แก้วมังกร พริก ฟักข้าว มะเขือ ใบเตย ถั่วพู ผักปัง ผักอ่อมแซบ และมะนาวค่ะ โดยเหตุผลเพื่อสร้างความร่มรื่น และให้สิ่งมีชีวิตได้อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ สถานีต่อไปนะคะ คือสถานีการเลี้ยงหมูหลุม
ที่มันไปนะ
ผักกระเฉดผักกระถินนี่แหละเอาไปใส่หญ้าใส่พวกต้นไม้อะไรจ้ะ
ทำมูลทำไม เอาไปเป็นปุ๋ย
ทำปุ๋ยให้เรา
เอาไปใส่ผัก
กว่า
ถ่ายตอนที่อึพอดีเลย
นี่กี่เดือนแล้วนี่
อันนี้ได้สองเดือนกว่าแล้ว
มัน
อวบจังเลยลูก
ขายไหม
หมูตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
บอสตัวใหญ่เลย
พันนะ
อืม
ตัวนี้ก็ห้าร้อยแต่ ยังไม่ถ่ายไม่ได้
นี่นี่เดียว
สบายแรงกระดุก ปลาสวายเลย ปลาสวายแต่ว่าปลาดุกกันมามันก็จะออกไม่สบายมันจะปล่อยให้มันออก ขนาดได้แล้วที่ไม่ต้อง กินได้แล้ว อบแซ่บเลย
มันมันมันเนาะ
มันจะมาหรือเปล่านะเพราะว่า
มันเป็นแง่
ไม่ถึงไม่ใช่เวลามัน
ไม่ใช่เวลาปกติช่วงเช้า
ต้องตบมือแล้วเราก็มาตี
แต่มามาแบบขบวนไม่เยอะหรอก ถึงร้อยตัว
พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่วิทยากรแล้วก็ท่านกำนันอดิศรแล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ พยาบาลอยู่ รพสตขามเรียงด้วยนะคะว่าวันนี้ที่ให้ความรู้พวกเราความรู้และประสบการณ์วันนี้นะคะพวกเราก็จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ประกอบต่อยอดความรู้การประกอบการศึกษาด้วยค่ะ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้พวกเราก็มีของที่ระลึกมา
หันหน้าไปไหน
อาจารย์
เออหน้านู้นดีกว่าเออ
อาจารย์
อาจารย์